สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีอีกหนึ่งสถานที่ที่จะพาทุกคนมาชมกันนะครับ ดูครับคนเขามาทำอะไรกันที่นี่ครับ อยากจะรู้จริงๆครับโอ้แดดก็ร้อน มากันแน่นไปหมดครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในพร้อมกันครับ ว่าเขามาทำอะไรกันที่นี่ครับโอ้โหอยากจะรู้จริงๆเลย และได้ข่าวนะครับ ว่าที่นี่ เคยมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับ และนี่ก็คือต้นตอของคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งครับ โดยที่เขาไม่ได้มาที่นี่เลยนะครับ เขาแค่อธิษฐานผ่านรูปผ่านโทรศัพท์ นี่คือเศียรพ่อแก่เงินล้านนะครับ ครึ่งองค์ และที่นี่ก็คือธรรมอุทยานสวนป่าสิงหวัฒนานุสรณ์นะครับ ขนาดแดดร้อนๆนะครับ คนยังเยอะจริง ๆ เลยครับที่นี่ ที่นี่เขาก็มี
ที่นี่เราไม่ได้จำกัดนะไม่ว่าจะเป็นทองแท่งเล็กทองแท่งกลางทองแท่งใหญ่
มีลงนะหน้าทองนะครับเสริมบารมี
นะ
มีเจิมฝ่ามือนะครับ
เราถามว่าบางคนมีอาจารย์
และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
มีสิบบาทผมทำได้ไหม
จุดเด่นจุดไฮไลท์ที่นี่เลยก็คือ
ทำได้ครับทำได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียน
องค์พ่อปู่ฤาษีเพชรฉลูกัณฑ์นะครับ
แล้วก็ครับ
หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งง่าย ๆ ที่ทุกคนส่วนส่วนใหญ่เรียกกันนะครับ
มีที่ดินนะ ตารางวาละสิบบาท
คือพ่อแก่เงินล้านตีตะโพนเรียกทรัพย์นะครับ
มีที่นี่ที่เดียวนะ ไม่มีไม่มีต้อนรับ
ได้ข่าวว่าที่นี่เขาบอกว่า
พระอาจารย์
มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่นี่เป็น
นะเพราะว่าบางคนมานะ
ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ก็มีนะ
สำหรับธรรมอุทยานสวนป่าสิงหวัฒนานุสรณ์นะครับ
บางคนมาขอพร ล่าสุดคนที่มาลงหน้าทองกับอาจารย์สมเอกเนี่ย
ตั้งอยู่ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
กลับไปทีแรกเป็นแม่ค้านะตอนนี้กลับไปเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เลย ชีวิตเปลี่ยนครับผม เราอยู่ตรงนี้มาประมาณเกือบสองปีเห็น เห็นเยอะนะ เห็นคนเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปเยอะครับผมนะ
เดี๋ยวไปดูตรง
ก็จะพูดอย่างนี้ว่า
แผงลอยกันหน่อยแผงแผงแผงลอตเตอรี่หน่อยครับ
พ่อแก่เนี่ยเพิ่งจะย้ายมาที่นี่นะครับ แล้วก็ทางพ่อแก่เงินล้านนะครับ
เห็นแวบๆโหคนเยอะครับ
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
และดูลุมกันเลยนะครับ
นะครับกับที่อยู่
แผงลอตเตอรี่นี่
เกาะนี้นะครับโดยตรง
สงสัยจะมีเลขเด็ด แต่ละคนก็
วันนี้เรามีเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมเราก็ทำสร้าง
มีเลขในใจกันนะครับ
บางคนอาจจะยังสับสนบางคน
หลายคนก็หลายเลขแล้วแต่ดวงใครดวง
บางทีเฟซบุ๊กที่ไปเด้งขึ้น
มันนะครับ
TikTok ที่ไปเด้งขึ้นบางทีจะเห็นชื่อเก่าๆนะณปัจจุบันเราได้ย้ายมาไม่ใช่สามเดือนสิประมาณสี่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาจะเมษาก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆสี่เดือนกว่าๆในการสร้างอุทยานจะบอกว่าที่ตรงนี้กว่าจะได้มานะก็คิดว่าสาหัสเหมือนกันนะกว่าพ่อแก่จะมาสร้างเป็นอุทยานของตัวเองนะว่าเราสร้างอะไรใหญ่ๆนะปกติแล้วนะสร้างอะไรใหญ่ๆนะมันก็จะผจญเยอะเป็นเหมือนกันกว่าจะได้เป็นหลักเป็นแหล่งตรงนี้นะก็วันนี้นะพ่อแก่ได้
ใครมีบุญก็มีโชคก็ได้ไป ไปดูหน่อยนะครับว่า เขาได้เลข เลขอะไรกันบ้าง
สร้างอุทยานของตัวเองตามเจตนารมณ์ตั้งแต่วันแรกที่เราได้ย้ายพ่อแก่มาจากสิงห์บุรีตอนแรกเราคิดว่าเราจะมาสร้างพ่อแก่แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างประจวบเหมาะกับเวลาและเหตุการณ์ต่างๆก็เลยทำให้วันนี้นะพ่อแก่ได้มา ณสถิตอยู่ณตรงนี้เชื่อว่าพ่อแก่คงเลือกของพ่อแก่เองแล้วที่จะประดิษฐานณสถานที่แห่งนี้อ่ะรอตรงนี้เลยนะแล้วค่อยไปตรงนู้นต่อแล้วถ้าไปตรงนู้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เห็นก็ให้มาตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้จะลงนะกับครอบพระและคันเดียวขึ้นได้ทั้งสองที่เจิมได้ทั้งสองที่ตรงนี้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตาทำมาค้าขายเหมือนใครเห็นเหมือนใครเห็นใครรักเหมือนงามนะโอ้พระพักหน้าทองผิวงามผุดผ่องชายเห็นชายรักหญิงเห็นหญิงรักนะก็เสริมเสน่ห์เมตตาในตัวเองไปแล้วก็ไปเติมฝ่ามือเงินล้านกับเจ้าของพ่อแก่เงินล้านนะ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณพี่กับพลกระดกวุฒิคุณจารุจินดาดีเนียนเด็กชายพัชรพลดีเนียนครับต้นจัดซื้อ ที่ดินร่วมกับพ่อแก่เงินล้านอนุโมทนาสาธุครับ พี่กำพลครับอย่าลืมมารับไปด้วยนะครับ ทางด้านนู้นก่อนเลยครับทางด้านขวามือนะครับ ท่านใดที่เพิ่งมานะครับเรียนเชิญขวามือก่อนเลยนะฮะ
ตรงนี้มีผ้าแดงผูกกันด้วยนะครับ นี่เหมือนจะเป็น รายชื่อนะครับ เขียนชื่อไว้ที่ผ้าหรือ
ท่านใดเพิ่งมานะฮะเพิ่งมานะฮะเรียนเชิญจุดทางด้านขวามือก่อนนะฮะ
ผ้าครับเป็นผ้าผ้าแดง ผูกไว้นะครับ แต่เหตุผลนี่ผมไม่ได้ถามนะครับ เพราะว่าอะไรถึงได้ผูกไว้หรือ ไม่แน่ใจครับ อยู่ด้านบนนี้ครับ นี่ คือฤาษีตีตะโพนนะครับ ฤาษีตีตะโพนเรียกทรัพย์ เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้คือทางขึ้นนะครับ เพื่อจะไป
นะครับก็เชิญเจริญศรัทธาท่านใดที่เพิ่งเดินทางมา
ตีกลองตีตะโพนนะครับ เดี๋ยวดูตามเดินตามเขาไปเลยครับ
นะครับท่านใดที่จะลงทองแท่งนะฮะ
ผมก็ไม่รู้วิธีเหมือนกันครับ
ก็จะมีตั้งแต่ราคาสองร้อยบาทห้าร้อยบาทนั่นก็หนึ่งพันบาทนะฮะ
วิธีขอว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลอง
หรือท่านใดนะครับผมจะ
ดู คนคนหน้าก่อนครับ ว่าเขา
ที่ดิน
วิธีเขาทำยังไงครับอ๋อเขาจะต้องยกมือไหว้ขออธิษฐานก่อนครับ
นะครับถวายองค์พ่อแก่เงินล้านนะฮะ
ต้องขออภัยพี่สาวคนนี้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นหน้านี่ต้องขออภัยด้วยครับ
ถวายองค์พ่อแก่เงินล้านนะครับผม
โอ้โหนี่ครับฤาษีตีตะโพนเรียกทรัพย์
ตารางวาละสิบบาท ก็เชิญเจริญศรัทธาทางด้านนี้ได้เลยนะครับ
โอ้เขาต้องเคาะ เคาะครับเหมือนตีครับตีกลองตีตะโพนนะครับ อ๋อถ้าไม่ตีคงจะไม่เรียกทรัพย์นะครับต้องตีครับ เพราะว่าเขาที่บอกว่า ฤาษีตีตะโพนเรียกทรัพย์ครับ ใช่ เราต้องอธิษฐานแล้วก็ ตีไปที่กองนะครับ ที่ตะโพน อ๋อ
ก็มาจาก
เดินไปดูด้านหน้านะครับว่า
ก็มี
ยังไงบ้าง
เพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ
แต่ด้านหน้าด้านล่างนี่
มีเต็นท์ลานจอดนะครับสามารถร่วมทำบุญได้ก่อนไปนะครับอย่าลืมเช็คอินนะครับ
นี่เต็มไปด้วยอืม ฤาษี พระพรหมสีหน้ามาครับ แล้วก็หัวโขน
รับธรรมะอุทยานสิงห วัฒนานุสรณ์พ่อแก่เงินล้านนะครับอย่าลืมเช็คอิน
โอ้เต็มหมดเลยครับ ดูแล้วเหมือนมีมนต์ขลังมี
ถ่ายรูปนะครับ
ยังไงครับ
ท่านใดที่เจอแล้วก็สามารถ
โอ้นี่คือ
ถ่ายรูปเช็คอินกับ
และนี่น่าจะเป็นร่างทองของฤาษีตีตะโพนนะครับเพราะว่า
พ่อแก่ได้นะครับว่าเราได้มา ขอพรแล้ว
โอ้โห
อย่าลืมฝากกดติดตาม
ดูครับ นี่
ทางช่องทางเฟซบุ๊กนะครับธรรม
แม้กระทั่งตะโพนหรือกองอันนี้นะครับ
อุทยานสิงหวัฒนานุสรณ์นะครับสามารถเข้าไปกดติดตามข่าวสาร
ยังเต็มไปด้วยทองครับไม่มีช่องว่างเลยครับ
ของทางอุทยานได้นะครับ
แม้กระทั่ง
เราจะมีจัดงานช่วงเวลาไหนเราจะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้า
ท่านปู่ฤาษี โอ้โหเต็มไปด้วยทองกองนี้ตะโพนนี้
ผ่านทางโซเชียลมีเดีย ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น
ทองหนาเท่าไหร่ครับที่คนปิดไปนี่โหคนเริ่ม
Facebook TikTok
คนศรัทธาเยอะครับ
โดยอาจารย์ทองเอก
และนี่ครับที่ผมดูมาว่า เขาบอกว่าอธิษฐาน อธิษฐาน ต่อรูป ไม่ได้มาเองครับ ขอให้มีโชคโอ้โหแล้วเขาก็มีโชคได้รางวัลที่หนึ่งครับนี่ งดงามครับ สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าวันหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ